สวัสดีค่ะ ขอต้อนรับท่านผู้ชมที่กำลังติดตามรับชมไลฟ์สดผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานอยู่ในขณะนี้นะคะ ดิฉันรองศาสตราจารย์พิชยาพรอยู่คล้ำจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐาน ภาค 2 รุ่นที่ 2/65 รหัส 2-2 ข029 ค่ะ และวันนี้เช่นเคยค่ะมาพร้อมกับพิธีกรสาวสวยอีกหนึ่งท่านค่ะ
ค่ะดิฉันนางสาวนฤมลประสมทรัพย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะยินดีต้อนรับท่านผู้ชมนะคะเข้าสู่รายการจิตอาสาพาชมค่ะ
ค่ะ จิตอาสาพาชมค่ะ
ในวันนี้นะคะเราอยู่ที่จังหวัดอุบลราชธานีค่ะ แต่ก่อนที่จะไปรับชมสิ่งดีๆจากทางรายการนะคะ ขออนุญาตประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ทุกท่านที่กำลังติดตามรับชมไลฟ์สดอยู่ในขณะนี้นะคะ ช่วยกด
ไลค์กดแชร์
ไลค์กดแชร์นะคะ กดติดตามเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานนะคะ เพื่อที่จะรับฟังเรื่องราวดีๆนะคะ สิ่งดีๆจากทางรายการในทุกๆวันนะคะ เพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานก็จะมีทั้งสาระความรู้นะคะ ความบันเทิงภาพบรรยากาศสวยงามต่างๆ จากทุกๆจังหวัดในประเทศไทยนะคะ มาฝากกันนะคะ แล้วก็รวมไปถึง
ช่องทาง
ท่านที่ใช่ค่ะท่านที่ติดตามรับชมรายการหากมีสิ่งใดให้ทางจิตอาสาได้ช่วยเหลือสามารถติดต่อมาได้ที่
ค่ะ โทรมาที่เบอร์ 1510 นะคะสายด่วนนะคะขอรับความช่วยเหลือต่างๆนะคะ ไม่ว่าจะเป็นกรณีขอรับบริจาคโลหิตค่ะแล้วก็ คือ ทางเพจของเรานะคะจะให้ความช่วยเหลือ โดยเร่งด่วนเลยค่ะ
ค่ะดังเช่นศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีโดยว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ ท่านก็ได้ขับเคลื่อนนะคะในฐานะของการเป็นจิตอาสา
ใช่ค่ะ
904 แล้วก็ให้ความช่วยเหลือก็จะมีพี่น้องประชาชนในพื้นที่จังหวัดอุบลราชธานีหรือจังหวัดใกล้เคียงที่ได้รับความเดือดร้อนไม่สบายและต้องการโลหิตนะคะก็ส่งข้อความมาที่
ค่ะ
Messenger นะคะ ทางท่านผู้ว่าราชการจังหวัดก็ได้ช่วยเหลือไปหลายรายแล้วใช่ไหมคะน้องนิด
ใช่ค่ะขอสำหรับเดือนนี้ก็คือ ขอความช่วยเหลือมาก็คือจะท่านผู้ว่าจะประสานงานแล้วก็เข้าช่วยเหลือคือทันทีเลยค่ะคือภายในวัน แจ้งมาตอนเช้าช่วงบ่ายคือสามารถประสานงานติดต่อให้กับ ผู้ เข้าช่วยเหลือคือสามารถ
ค่ะ
ได้
ช่วยเหลือได้อย่างทันท่วงทีนะคะ
ทันท่วงทีค่ะ
ก็ฝากประชาสัมพันธ์ไว้ด้วยนะคะ 1510 นะคะ ไม่ว่าจะเป็นเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทาน
ค่ะ
หรือเพจศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานของแต่ละจังหวัดค่ะ
ค่ะ
นะคะ กดไลค์กดแชร์กันแล้วใช่ไหมคะ เมื่อพร้อมแล้วนะคะ ในวันนี้เราจะนำท่านผู้ชมนะคะ ไปชมบรรยากาศนะคะของการแกะสลักหรือการทำต้นเทียนนะคะ จังหวัดอุบลราชธานีเป็นเมืองแห่งแสงเทียนนะคะ แสงเทียนในที่นี้ก็คือเทียนพรรษาซึ่งเป็นประเพณีที่เก่าแก่ของชาวจังหวัดอุบลราชธานีนะคะ
ค่ะ
เป็นประเพณีเก่าแก่มาช้านานปีนี้เป็นปีที่
โอเค 124ค่ะ
124 แล้วนะคะ ตั้งแต่ในอดีตเป็นต้นมานะคะ ในช่วงเดือนกรกฎาคมท่านผู้ชมคะก็เป็นช่วงของเดือนเข้าพรรษาหลังจากวันอาสาฬหบูชามานะคะ ก็จะสู่เข้าประเพณีเข้าพรรษานะคะ เป็นที่แน่นอนว่าเราทราบกันว่าพอถึงวันเข้าพรรษา เราก็จะนำเทียนไปกราบสักการะเพื่อถวายเป็นพุทธบูชาธรรมบูชาสังฆบูชานะคะ ในอดีตที่ผ่านมาก็จะมีเขาเรียกว่าเป็นการนำเทียนโบราณ เทียนโบราณก็คือจะเป็นเทียนเล่มเล็ก ๆ แล้วก็แกะเอามารวมเป็นเทียนใหญ่ ๆนะคะ
ค่ะ
แต่ว่าในปัจจุบันนี้จังหวัดอุบลราชธานีก็เป็นประเพณีที่รู้จักแล้วก็โด่งดังไปทั่วโลกประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษา แต่กว่าจะเป็นต้นเทียนยักษ์นะคะ ให้นักท่องเที่ยวได้เห็นกันนั้นก็ผ่านขั้นตอนกรรมวิธีต่างๆ ต้องใช้เวลา
คือ
นานมาก
นานมากค่ะแล้วก็คือจะเป็นความคือเหมือนเป็นการ ร่วมมือร่วมแรงของ คนในชุมชนนะคะที่ว่าจะ
ใช่ค่ะ
นำเทียนขบวนเทียนไป ให้คุณทุกท่านนะคะได้รับชมความสวยงามคือจะ เริ่มจากการที่ ชาวบ้านในชุมชนนะคะร่วมกันทำเทียนค่ะเพื่อความสวยงาม
ค่ะ ค่ะก็จริงๆแล้วประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษานะคะ เมื่อก่อนนี้ยังไม่มีเขาเรียกว่าไม่มีการจัดขบวนรามหรือขบวนต้นเทียนนะคะ เมื่อปีพุทธศักราช 2444 นะคะกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์นะคะข้าหลวงต่างพระองค์ของรัชกาลที่ 5 นะคะ ซึ่งท่านก็ได้เป็นผู้ที่คิดค้นว่าน่าจะมีการรวมเทียนแล้วก็มีขบวนแห่ต่างๆนะคะ เพราะว่าสมัยก่อนชาวบ้านก็จะเพียงแค่เห็นว่าคุ้มวัดนั้น มีการทำต้นเทียนสวย คุ้มวัดนี้สวย แต่ไม่มีการจัดประกวดนะคะกรมหลวงสรรพสิทธิประสงค์ท่านก็เป็นผู้ที่คิดริเริ่มให้มีการประกวดขบวนต้นเทียนด้วยนะคะ และในวันนี้เราอยู่ที่วัดมหาวนารามนะคะ หรือวัดป่าใหญ่ ซึ่งเป็นวัดที่มีการจัดทำเทียนประกวดทุกๆปี แล้วก็ได้รางวัลแทบทุกปีด้วยนะคะ
ค่ะ
วันนี้อยากจะให้ท่านผู้ชมได้มาดูบรรยากาศแล้วก็ขั้นตอนกว่าจะเป็นต้นเทียนที่วิจิตรงดงามผ่านกระบวนการขั้นตอนอย่างไรบ้าง เดี๋ยวตามเรามาชมบรรยากาศข้างในแล้วก็พูดคุยกับช่างด้วยนะคะ
ค่ะ
ตามมาเลยค่ะ ท่านผู้ชมคะในขณะนี้นะคะ เราอยู่กับช่างที่ทำเทียนแล้วก็มีความรู้เกี่ยวกับขั้นตอนกระบวนการในการทำเทียนพรรษากว่าจะมาเป็นต้นเทียนยักษ์ขนาดใหญ่ที่เข้าประกวดนะคะ ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองนะคะ ก็ต้องมาสอบถามผู้รู้จะได้อธิบายขั้นตอนการทำเทียนให้ท่านผู้ชมได้รับทราบนะคะ ตอนนี้เราอยู่กับน้องข้าวเจ้าค่ะ เดี๋ยวขออนุญาตให้น้องได้แนะนำตัวก่อนอื่นต้องขอทักทายก่อนสวัสดีค่ะ
ครับสวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีค่ะน้องข้าวเจ้านะคะ
ครับผม
ขอให้น้องได้แนะนำตัวกับท่านผู้ชมค่ะ
ครับผมชื่อนายสุภเลิกช่อฟ้านะครับชื่อเล่นชื่อเจ้านะครับผม ตอนนี้ก็คือเป็นช่างทำเทียนนะครับที่คุ้มวัดมหาวนารามครับ
เราอยู่กับกูรูหรือว่าผู้ที่มีความเชี่ยวชาญเรื่องของการทำเทียนเลย วันนี้อยากจะให้น้องข้าวเจ้าได้ช่วยอธิบายกว่าจะมาเป็นต้นเทียนยักษ์ที่แต่ละคุ้มวัดจะส่งเข้าประกวด มันจะต้องผ่านขั้นตอนหรือกระบวนการอะไรบ้าง ซึ่งวันนี้มาเราอาจจะแปลกๆงงๆท่านผู้ชมอาจจะคิดว่าเฮ้ยต้นเทียนมันต้องเป็นเทียนเลย แต่ตอนนี้เหมือนเราเห็นเป็นหุ่นปั้นนะคะ ให้น้องเจ้าได้อธิบายขั้นตอนค่ะ
ได้ครับผมในส่วนของการทำต้นเทียนเนาะในแต่ละปีนะก็คือสิ่งแรกที่ต้องทำคือคิดคอนเซปต์ในแต่ละปีว่าปีนี้เราจะทำเรื่องอะไรพอเราคิดคอนเซปต์ได้แล้วเราได้เรื่องราวแล้วเราต้องลองเอามาร่างใส่แบบก็คือมาจัดวางองค์ประกอบดูว่าฉากเนี้ยเป็นแบบไหนแบบไหนถึงจะลงตัวอย่างเงี้ยครับโอเคเมื่อได้ฉากได้แบบมาแล้ว ก็จะนำเอามาขึ้นงานมาขยายแบบ ก็คือพอมาถึงขั้นตอนขึ้นงานก็คือจะมีไม้อัดขึ้นเหล็กขึ้นโครงสร้างครับผมเราก็จะวาดเป็นลวดลายไทยใส่ไม้อัดไว้อย่างเงี้ยครับแล้วก็ขึ้นโครงสร้างการขึ้นโครงสร้างก็คือเราจะใช้การปั้น
ค่ะ
เป็นการปั้นปูนปลาสเตอร์ครับซึ่งในส่วนการปั้นจะต้องมีอุปกรณ์ก็คือกาบมะพร้าวซึ่งเป็นวัสดุธรรมชาติครับผมในการปั้นในส่วนของการขึ้นโครงอ่ะสมัยก่อนเนี่ยจะใช้เป็นกาบมะพร้าวเนาะเป็นอันใหญ่ๆมัดมัดมัดรวมกัน สมัยเนี้ยคือขึ้นโครงแล้วก็ใช้ลังกระดาษเป็นการรีไซเคิลขึ้นมา เพื่อเป็นการทำให้มันเบาขึ้นแล้วก็ขึ้นทรงง่ายขึ้นอย่างเงี้ยครับเมื่อสิ้นสุดกระบวนการปั้นแล้วเนาะเราใช้กับมะพร้าวปั้นแบบปูนปลาสเตอร์รูปไปแล้วเนี่ยก็จะเป็นการตกแต่ง ซึ่งการตกแต่งเนี่ยในภาษาการทำเทียนก็คือการเนา
การเนา
ใช่การเนาเครื่องทรงเครื่องทรงเนาเส้นลายอย่างเงี้ยครับก็สมัยก่อนนี่เราจะใช้เป็นเทียนเนาะสมัยนี้ก็เริ่มมีการประยุกต์คือใช้ปูนรูปเลยขึ้นทรงเลยอย่างเงี้ยครับเมื่อเราขึ้นทรงตัวนี้เสร็จนะครับ มันก็จะมาสู่กระบวนการการเอาขี้ผึ้งไปทาในส่วนของโครงสร้างครับผมขี้ผึ้งนี้ก็คืออาจจะเป็นขี้ผึ้งเก่าของปีก่อน ทาเพื่อให้การติดนะครับ คือเอาขี้ผึ้งไปติดแล้วมันติดอยู่ครับผมเมื่อเราทาแล้วเนี่ยมันก็จะมาสู่กระบวนการการทำขี้ผึ้งการอัดตัดติด ก็คือการอัดลายก็คือเราจะใช้ขี้ผึ้งนะครับที่ต้มผสมแล้วเนี่ยมานวดให้เข้ากัน แล้วก็กดลงไปในแม่พิมพ์ โดยใช้ขวดนะครับผมเมื่ออัดลายเสร็จแล้วจะมาสู่กระบวนการตัดก็คือจะใช้เข็มทองเหลืองเนี่ยตัดตามลาย ซึ่งลายแต่ละลายจะมีความแตกต่างกัน และก็ต้องมีเทคนิคเฉพาะตัวครับผมเมื่อตัดเสร็จแล้วจะสู่กระบวนการติด โดยการติดนะครับคือไม่ได้ไป fix ว่าติดแบบไหนก็ได้ไม่ใช่ครับไม่ใช่ไป fix ว่าติดแบบนี้แบบนี้คือจะติดยังไงก็ได้ แต่ขอให้ดูดีและลงตัวอย่างนี้ครับเมื่อสิ้นสุดกระบวนการติดก็จะเป็นการปิดงานจบงานในส่วนของต้นเทียนติดพิมพ์ เป็นการประหยัดทรัพยากรครับ
ค่ะ น้องเจ้ามีจุดไหนที่อยากจะเราพาเรานำชมแล้วก็ได้ดูขั้นตอนที่มันยากหรืออะไรไหมคะ
ได้เดี๋ยวผมพาไปดูในส่วนของฉากก่อนก็ได้ครับในส่วนนี้
ได้ค่ะตามมาเลยนะคะท่านผู้ชม
ครับผม
ค่ะท่านผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราจะเห็นภาพบรรยากาศของด้านหน้าของต้นเทียนนะคะ ก็อาจจะเป็นมุมแคบหน่อยนะคะ ตอนนี้เรานำท่านผู้ชมมาอยู่บริเวณด้านข้างก็จะเริ่มเห็นเป็นเรื่องราวอยู่บ้างนะคะ อยากจะให้น้องเจ้าได้ช่วยอธิบายกระบวนการขั้นตอนหรือภาพที่อยู่ข้างหลังของเราไปสู่ขั้นตอนไหนบ้างค่ะ
ครับผมก็ในปีนี้ครับเราจะทำนะครับเป็นต้นเทียนประเภทติดพิมพ์ขนาดใหญ่นะครับโดยฉากที่เรานำเสนอในปีนี้ครับคอนเซ็ปต์ของเราก็คือนำเสนอในเรื่องของ บทสรุปของพุทธศาสนาครับผมโดยจริงๆเรื่องราวมันจะไล่จากหลังเข้ามาหน้าแต่เดี๋ยว
อ๋อไล่จากข้างหลัง
ใช่ไล่จากหลังมาหน้าแต่ว่าผมจะไล่จากหน้ากลับไปหลัง
ค่ะ
ก็ฉากหน้าเหมือนที่แจ้งไปก็คือเราทำเป็นนกทันทีมาเนาะเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ที่เป็นตระกูลนกมีตาเหมือนจระเข้หูเหมือนวัวครับผมแล้วก็ในส่วนนี้ครับที่เป็นพระนอนเนี่ยเราทำเป็นเรื่องประสูติตรัสรู้ปรินิพพานก็คืออยู่ในฉากเดียวกันในส่วนของการประสูติ เจ้าชายสิทธัตถะมาแล้วก็ไปตรัสรู้ครับผมแล้วก็ปรินิพพานครับผมโดยในส่วนของฉากที่เป็นตรัสรู้ครับเราทำเป็นสองฝั่งก็คือฝั่งที่ตรัสรู้แล้วกับฝั่งที่บำเพ็ญทุกขกิริยาครับผมก็คืออดอาหารใช่ในส่วนนี้คือเราทำเป็นบทสรุปให้เห็นภาพฐานรับต้นเทียนนะครับปีนี้เราทำเป็นรูปคชสิงห์ซึ่งเป็นสัตว์ป่าหิมพานต์ที่มีความแข็งแรงมีเขี้ยวแหลมครับผมเหมือนเปรียบเสมือนกับผู้พิทักษ์ปกปักรักษาพุทธศาสนาใช่แล้วก็ในส่วนฉากหลังครับปีนี้เราทำเป็นเรื่องของอัญเชิญพระเวสสันดรโพธิสัตว์นะครับลงมาจุติจากสวรรค์ชั้นดุสิตลงมาจุติเป็นพระพุทธเจ้าครับผมครับ
ต่างจากปีที่แล้วไหมคะปีที่แล้วเป็นเรื่องราวเกี่ยวกับอะไร
ปีที่แล้วเราทำเป็นเรื่องราวพระมหาชนกแล้วก็พญานาคมุจลินข้างหลังครับผมแต่ว่าเป็นประเภทติดพิมพ์ขนาดกลางครับผมปีนี้เรา up size ขึ้นมา
ปีที่แล้วได้รางวัลอะไรคะ
ปีที่แล้วได้รางวัลรองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับผม
รองชนะเลิศอันดับหนึ่งต้องปรบมือให้กับน้องเจ้าแล้วก็ทีมคุ้มวัดมหาวนารามเลยนะคะน้องเหมือนกับได้รางวัลมาทุกปีด้วยใช่ไหมคะ
ครับผม
ปีนี้ขอให้ได้รางวัลใหญ่ๆด้วย
ก็หวังว่าครับ
หวังว่านะคะในขั้นตอนกระบวนการนี้คงจะเป็นเรื่องของการเป็นโครงสร้างอยู่แต่ว่าเชื่อว่าท่านผู้ชมก็อยากเห็นกระบวนการขั้นตอนที่เป็นเรื่องของเทียนบ้างว่ามีกระบวนการขั้นตอนอย่างไรเดี๋ยวจะให้น้องเจ้าได้นำเราไปชมขั้นตอนของขี้ผึ้งกว่าจะมาเป็นเทียนหรือการแกะสลักต่างๆนะคะจะได้นำท่านผู้ชมไปชมอีกมุมหนึ่งของการทำเทียนพรรษาค่ะ
ครับผม
ท่านผู้ชมคะหลังจากที่เมื่อสักครู่นี้เราได้ไปดูโครงสร้างแล้วก็ขั้นตอนการทำต้นเทียนการสร้างแบบการขึ้นโครงแล้วก็เรื่องราวของต้นเทียนของวัด มหาวนารามแล้วนะคะตอนนี้เรามาดูกระบวนการหรือขั้นตอนของการทำเทียนบ้างนะคะอยากจะให้น้องเจ้าได้ช่วยอธิบายนะคะสิ่งที่อยู่ในมือนี้คืออะไรแล้วก็อธิบายขั้นตอนในส่วนตรงนี้ค่ะ
ครับผมก็ในสิ่งที่อยู่ในมือนะครับตัวนี้ครับจะเป็นขี้ผึ้งนะครับผมขี้ผึ้งเนี่ยเป็นขี้ผึ้งที่เราเอามาจากขี้ผึ้งแท้นะครับขี้ผึ้งแท้จากรังเนี่ยก็คือเราเอานำมาต้ม นะครับผมในส่วนการต้มมันก็จะมีในเรื่องของการผสมส่วนต่างๆ เพื่อให้มันสามารถรีดได้ครับผมโดยสีจะต้องออกมาเหลืองสวยงามครับเมื่อเราต้มแล้วก็จะนำมาเทใส่ถาดแบบนี้นะครับผมเมื่อเทใส่ถาดแล้วเราก็จะกรีดเพื่อให้มันเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ครับผมเมื่อเป็นสี่เหลี่ยมแบบนี้ได้แล้วเนี่ยเราก็จะสามารถเอาไปรีดลายได้ครับในส่วนการรีดลายคือเราต้องเอาขี้ผึ้งอะครับไปแช่น้ำร้อน แต่น้ำร้อนเนี่ยก็คือ ต้องไม่ใช่น้ำอุ่นแล้วก็ต้องไม่ร้อนมากเกินไปครับผมไม่อย่างนั้นมันจะมีในส่วนของการขี้ผึ้งที่ขี้ผึ้งอาจจะตายได้เพราะขี้ผึ้งตายมันก็จะรีดแล้วมันจะเป็นขุยเนี่ยครับเมื่อเราตัวนี้มาแช่นะใช่ไหมครับขี้ผึ้งมันเริ่มอ่อนตัวละมันนิ่มละเราก็นำเอาเหล็กเขาเรียกว่าเหล็กโป้เนาะตัดเป็นชิ้นเป็นชิ้นซอยเป็นชิ้นเล็กๆแบบนี้ครับผมลักษณะแบบนี้
แบบนี้
ใช่ ครับเมื่อเราซอยเป็นลักษณะแบบนี้แล้วเนี่ยเราก็นำมาแช่น้ำร้อนอีกรอบหนึ่งครับผมเพื่อให้มันอ่อนตัวอีกครั้งเมื่อมันอ่อนตัวได้ที่แล้วเราจะนำทั้งหมดมานวดรวมกันครับผมอย่างสีที่เราเห็นในตัวนี้ครับมันอาจจะออกเป็นส้มๆเหลืองๆเมื่อนวดเข้าไปแล้วครับมันจะเป็นสีเหลืองใช่เราต้องนวดให้มันเข้ากันขี้ผึ้งก็จะเหลืองนุ่มรีดง่ายตัดง่ายติดง่ายครับผม
นะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะและในขณะนี้นะคะเราก็อยู่บริเวณเต็นท์นะคะสำหรับที่รองรับให้ประชาชนหรือว่าจิตอาสานะคะมาช่วยกันแกะสลักเทียนนะคะที่จะนำไปประกอบในต้นเทียนของวัดนะคะซึ่งตอนนี้เราก็มาเจอนะคะกับน้องจิตอาสาสองคนนะคะซึ่งวันนี้จริงๆแล้วสภาพอากาศก็ฝนตกนะคะแต่น้องสองคนมาแกะสลักเทียนนะคะตั้งแต่ในช่วงเช้าที่ผ่านมานะคะเดี๋ยววันนี้เราจะมาพูดคุยกับน้องทั้งสองคนนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีค่ะอยากจะให้น้องได้แนะนำตัวก่อนค่ะ
ค่ะ
เริ่มที่น้องก่อน
สวัสดีค่ะ หนูชื่อนางสาวพิญญาสุดาบุตรค่ะ มาเรียนอยู่ที่วิทยาลัยสิรินธรจังหวัดอุบลค่ะ
อยู่ที่
น้อยมาจากสิรินธร
สิรินธรชื่อเล่นชื่อน้องอะไรคะ
ชื่อหญิง
น้องหญิงอีกคนนึงค่ะ
สวัสดีค่ะ ชื่อนางสาวธนิฐาพลหารค่ะ ชื่อเล่นชื่อตาล มาจาก วิทยาลัยการอาชีพนิคมคำสร้อยค่ะ จากมุกดาหาร
โอ้โห ท่านผู้ชมคะน้องมาไกลนะคะจากมุกดาหารเลยแล้วก็เหมือนกับมาเล่นกับเพื่อนแล้วก็เพื่อนก็ชวนมาทำกิจกรรมอะไรที่เป็นประโยชน์นะคะนั่นก็คือการมาช่วยแกะสลักเทียนนะคะ ความรู้สึก จุดเริ่มต้นดีกว่าไหมน้องนิดจุดเริ่มต้นทำไมถึงได้คิดมา
ค่ะ ว่าทำไมรู้ว่า ที่วัดแห่งนี้มีการแกะสลักเทียนเรารู้จากช่องทางไหนคะ
หนูดูผ่าน TikTok มาค่ะว่ามันมีการให้ มีจิตอาสาให้มาแกะสลักเทียนได้ค่ะหนูก็เลยมาแกะสลักเทียนที่นี่ค่ะ
ทำไมให้น้อง
อ๋อดูจากสื่อนะคะจาก TikTok นะคะก็จะมีการประชาสัมพันธ์เชิญชวนให้ประชาชนนะคะได้มาร่วมด้วยช่วยกันเพราะไม่ได้แค่นี้นะคะจำนวนมากเพราะว่าต้นเทียนนี่ก็คือขนาดยักษ์มากเหมือนที่เราได้นำท่านผู้ชมไปชมตัวโครงสร้างของต้นเทียนนะคะ
ใช่ ก็เหมือนเป็นการได้มา เหมือนน้องมาจากมุกดาหารใช่ไหมคะก็เหมือนเป็นการได้มาเที่ยว ไม่ใช่แค่การเที่ยวอย่างเดียวค่ะเป็นการอนุรักษ์วัฒนธรรม ของไทยเราด้วยค่ะด้วยการแกะสลักเทียนพรรษาเพื่อที่จะ นำไป ในขบวนแห่ค่ะซึ่งเราจะจัดขึ้นในวันที่
ใช่ค่ะ
9 ถึง 13 กรกฎาคมค่ะ
ค่ะก็เห็นว่าน้องมีความตั้งใจเห็นในสื่อแล้วก็ตั้งใจแล้วก็มาแกะสลักเทียนเป็นยังไงบ้างคะใน เห็นอันนี้คือเป็นผลงานน้องทั้งหมดเลยนะคะที่อยู่บนโต๊ะนี้น้องนั่งทำกัน2คนแล้วก็ทำมาเยอะมาก ทำยากไหมคะ
ก็ ง่ายค่ะแค่ดูตามรูปแบบให้ค่ะ
อันนี้จะเป็นลาย
ก็ทำเพลินๆค่ะ
อะไร
ที่ด้านหลังนะคะที่เราเห็นก็จะมี
ลายประจำ
ลายประจำยาม
ลวดลายต่างๆนะคะลายประจำยาม
และอันนี้เหมือนน้องก็ทำลายนี้ด้วย
ใช่ค่ะ
นี่ค่ะท่านผู้ชม
แล้วเราจะเอาลายตัวนี้นะคะแล้วคือช่างก็จะไปติดพิมพ์ใน ต้นเทียนค่ะ นี่คือส่วนหนึ่งของการทำเทียน ประเภท แกะสลัก เรียกแกะสลักหรือติดพิมพ์ติดพิมพ์
อันนี้ก็คือ <coughs> แกะสลักนะคะ แกะสลักเทียน
ติดพิมพ์ ติดพิมพ์
แต่ขั้นตอนนี้คือการมาแกะสลักพิมพ์ออกมานะคะเพื่อที่จะเอาไปติดที่ต้นเทียนนะคะ
ค่ะติดพิมพ์ ใช่ค่ะ ติดพิมพ์ ใช่
ซึ่งก็น้องๆทำมาเยอะเป็นยังไงคะการที่ได้มานั่งทำเทียนแบบนี้นอกจากเราได้เป็นจิตอาสาตัวน้อยๆได้ช่วยเหลือทางวัดแล้วก็มันเป็นการได้ฝึกอะไรเราบ้างในการทำเทียน
ก็ฝึกสมาธิค่ะอยู่กับตัวเองแล้วก็หาเวลาว่างแบบให้เกิดประโยชน์นะคะ หากิจกรรมทำ
นะคะการมาแกะเทียนนอกจากจะเป็นการได้ร่วมสืบสานประเพณีวัฒนธรรมดีๆแล้วนะคะน้องๆก็บอกว่าการนั่งทำเทียนน้องเขานั่งทำมาเป็นชั่วโมงแล้วนะคะแต่ว่า เดี๋ยวก็ยังนั่งทำแล้วแบบมีความสุขกับการทำเทียนนะคะนั่นก็คือได้การฝึกสมาธิด้วยนะคะ
ฝึกสมาธิแล้วก็เป็นจิตอาสาที่มาทำเทียนคือมาด้วยใจจริงๆค่ะ
ใช่ แล้วน้องเคยเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาของอุบล เคยเที่ยวไหมคะ
เคยค่ะเมื่อปีที่แล้วหนูก็มาค่ะ
ปีที่แล้วก็มาทำเทียนที่นี่
ไม่ค่ะมาเดินงานใช่ค่ะ
หรือว่ามาเที่ยว งานประเพณีแห่เทียนเข้าพรรษาที่หนูได้มีโอกาสได้ร่วม มีความรู้สึกชื่นชอบกิจกรรมวันไหนหรือช่วงเวลาไหนมากที่สุดคะ
หนูมาวันเดียวค่ะก็คือวันที่แห่เลยค่ะ
วันที่แห่ก็จะมีขบวนเทียนนะคะขบวนนางรำเยอะแยะมากมาย
เทียนแล้วก็นางรำ
สวยงามมากๆนะคะ ที่มุกดาหารเคยมาเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนพรรษาที่อุบลไหมคะ
ยังไม่เคยเลยค่ะมาตอนช่วง2 ปีที่แล้วมาคะช่วงที่เขาประกวดเสร็จกันเสร็จแล้วใช่
อ๋อประกวดเสร็จแล้วก็จะมีต้นเทียนจากคุ้มวัดต่างๆตั้งโชว์
ใช่ค่ะใช่ไปดูตั้งโชว์ยังไม่เคยดูแบบวันแห่จริงๆเลย
อย่างปีนี้ห้ามพลาดนะคะ เพราะว่าปีนี้น้องได้มาเรียกได้ว่า ช่วยนะคะมาแกะสลักเทียนมาช่วยด้วย แล้วก็วันจริงนะคะ ตั้งแต่วันที่ 9 ถึงวันที่
13 กรกฎาคมค่ะขอเชิญชวนฝาก
13 กรกฎาคมนะคะ
ถือเป็นการเชิญชวนให้น้องมาเที่ยวงานประเพณีแห่เทียนพรรษาของเราด้วยนะคะ
ก็ถือเป็นเยาวชนต้นแบบนะคะ ที่มาทำกิจกรรมดีๆ สืบสานประเพณีวัฒนธรรมของไทย แล้วก็มาเนี่ยร่วมด้วยช่วยกัน วันนี้เราเห็นน้องๆ เราก็อยากจะลองมา
อยากจะทำกับน้อง
ลองทำดูนะคะ ค่ะท่านผู้ชมคะตอนนี้อยู่กับน้องเจ้านะคะ แล้วก็อยู่ที่บริเวณเต็นท์นะคะ จุดที่สามารถเชิญชวนให้ประชาชนได้มาช่วยกันนะคะ แกะสลักเทียนได้นะคะ อยากจะให้น้องเจ้าได้ช่วยอธิบายว่าจุดนี้นะคะ เป็นจุดบริการอะไรบ้าง แล้วก็เทียนแต่ละมีกี่ลาย
ครับ
ค่ะ
ได้ครับ ครับผมในส่วนของการ ตัดลายนะครับ ก็จะอยู่เต็นท์บริเวณนี้นะครับ ผมซึ่งนักท่องเที่ยวทุกคนนะครับ ไม่ว่าจะอายุเท่าไหร่เป็นเด็กหรือว่าเป็นผู้ใหญ่ผู้สูงอายุอย่างเงี้ยก็สามารถมามีส่วนร่วมได้ลวดลายที่เราใช้ในปีนี้ครับก็จะมีประมาณ 20 ลายครับผมโดยประมาณ แต่ว่าในส่วนของการเอาออกมาตัดเนาะก็จะทยอยเอาออกมาครับมีทั้งลายยากและลายง่ายครับผมซึ่งคนที่ไม่เคยทำไม่เคยมีประสบการณ์ในส่วนนี้มาก่อน ก็สามารถที่จะเข้ามาทำได้เหมือนกัน ก็จะมีคนให้คำแนะนำต่างๆ เทคนิคต่างๆ ในการตัดทำยังไงให้สวยทำได้เหมือนกันครับผม
นั่นแปลว่าเมื่อสักครู่นี้น้องเจ้าบอกว่าเด็กก็มาได้ ผู้ใหญ่ก็มาได้มาได้ทุกช่วงวัยแปลว่าการแกะลายเทียนตรงนี้มันไม่ได้ยากเลยใช่ไหมคะ
มันก็ถามว่าไม่ได้ยากเลยไหมก็ไม่ได้ว่าง่าย แล้วก็ไม่ได้ยากเกินไป มันอยู่ที่ว่ามีเทคนิคยังไงมากกว่า
อ๋อ แล้วก็อยู่ที่ลวดลายด้วย
ใช่ครับลวดลายที่อาจจะซับซ้อนหน่อยลวดลายเส้นโค้งเยอะหน่อยอย่างเงี้ยมันก็อาจจะต้องใช้คนที่เคยตัดมาก่อน มีประสบการณ์มาก่อนแล้วก็รู้เทคนิคในการลงเข็มตัดว่าวางยังไงถึงจะสวยครับผมแต่ถ้าไม่เคยมีประสบการณ์ก็อาจจะลองเป็นลายเล็กๆก่อน ฝึกให้คล่องก่อนอย่างเงี้ยครับได้
สุดยอดมากๆเลยนะคะ รู้สึกว่า การมาในวันนี้นะคะเราได้ทั้งความรู้นะคะแล้วก็ได้ รับทราบถึงกระบวนการขั้นตอนนะคะของการทำเทียนแล้วก็กับกูรูแล้วก็ผู้ที่เชี่ยวชาญด้านการทำเทียนจากน้องเจ้านะคะให้ความรู้เราแบบไม่มีกั๊กอะไรเลยนะคะท่านผู้ชมก็จะสามารถได้รู้ขั้นตอนกระบวนการของการทำเทียนนะคะวันนี้ต้องขอขอบพระคุณนะคะน้องเจ้าเป็นอย่างมากนะคะที่นะคะได้มีส่วนร่วมในการสืบสานประเพณีวัฒนธรรมนะคะของชาวจังหวัดอุบลราชธานีแล้วก็ยังให้เกียรติในการให้ข้อมูลของเราในวันนี้นะคะทางศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานก็ขอบคุณน้องเจ้าไว้ด้วย
ครับครับ
ค่ะ
ค่ะ ค่ะขอบคุณค่ะค่ะท่านผู้ชมคะ วันนี้นะคะเราก็คงอิ่มหนำสำราญไปด้วยสาระความรู้บรรยากาศของการทำเทียนอะไรต่างๆมากมายนะคะแล้วก็
ได้มีส่วนร่วม
ใช่มีส่วนร่วม
เป็นส่วนหนึ่งในการ ทำเทียนทำต้นเทียนไป แห่ไปโชว์ค่ะ
ใช่ค่ะตอนนี้ก็อยากจะให้น้องนิดได้ช่วยประชาสัมพันธ์ข้อมูลของการจัดงานแห่เทียนเข้าพรรษาปีที่124ของจังหวัดอุบลราชธานีว่าเราจัดขึ้นวันไหนบ้างค่ะ
24 ค่ะสำหรับการ ประเพณีแห่เทียนพรรษาจังหวัดอุบลราชธานีของเราในปีนี้นะคะจะจัดขึ้นในวันที่ 9 ถึง 13 กรกฎาคมที่จะถึงนี้นะคะโดยวันที่ 9 นะคะจะเป็นวันรวมเทียนค่ะซึ่ง แต่ละคุ้มวัดนะคะก็จะนำขบวนเทียนไปรวมกันอยู่ที่บริเวณทุ่งศรีเมืองค่ะแล้วก็วันที่ 10 ถึง 11 นะคะเริ่มเวลา 8 นาฬิกาค่ะจะมีการโชว์ขบวนเทียนแล้วก็นางรำนะคะโดยจะเริ่มจากหน้า วัดศรีอุบลรัตนารามค่ะไปตามถนน ชยางกรูนนะคะตามคือทุกท่านสามารถชมขบวนเทียนได้ตามจะมีอัศจรรย์นะคะให้ทุกท่านได้นั่งชมคือบรรยากาศก็คือจะไม่ร้อนมากนะคะเพราะช่วงนี้เป็นช่วง ฤดูฝนค่ะแล้วก็ในภาคกลางคืนค่ะก็จะมีการแสดงแสงสีเสียงสุดอลังการนะคะทุกท่านนะคะสามารถมารับชมขบวนเทียนความสวยงามของเทียนแล้วก็ความสวยงามของนางรำได้นะคะแล้วก็เราก็ยังจะมีการ ให้ทุกท่านมีการชมขบวนเทียนได้อีกก็คือถึงวันที่ 13 กรกฎาคมค่ะ ค่ะก็อยากจะขอเชิญชวนทุกท่านนะคะมาร่วม อนุรักษ์วัฒนธรรมไทยนะคะคือนี่ไม่ใช่แค่การเที่ยวแต่เป็นการร่วมอนุรักษ์สืบสานประเพณีของ ไทยเราค่ะ ค่ะแล้วก็ชุมชนที่ว่าทุกท่านอยากจะมีส่วนร่วมในการทำเทียนนะคะเยือนชุมชนชมวิถีทำเทียนนะคะซึ่งเรา ได้จัดไว้ก็คือจะมีอยู่9วัดด้วยกันนะคะไม่ว่าจะเป็นที่นี่นะคะวัดมหาวนารามวัดพระธาตุหนองบัววัดแจ้งวัดศรีประดู่วัดพลแพนวัดใต้ท่า วัดผาสุการาม แล้วก็เป็นวัด อ่า
วัดศรีประดู่ไปหรือยังคะ
อีกสองวัด อีกสองวัดศรีประดู่ลงไปแล้ว
ค่ะไม่เป็นไรค่ะก็ให้ท่านผู้ชมได้มาหลากหลายวัดคุ้มวัดนะคะก็ต้อนรับท่านผู้ชมได้มาร่วมสืบสานประเพณีแล้วก็ชื่นชมความงดงามวิจิตรการของต้นเทียนนะคะในปีนี้มีทั้งหมด
ค่ะ
ต้นเทียนทั้งหมด 45 ต้นนะคะแล้วก็มีขบวนนางรำ
นางร
28 ขบวนนะคะท่านที่ไม่สะดวกตอนกลางวันก็สามารถชมความงดงามได้ตอนกลางคืนแล้วก็จะสลับไม่ให้ซ้ำกันด้วยนะคะกลางวันอาจจะเป็น 16 ขบวนนะคะอีก กลางคืนก็จะเป็นอีกขบวนหนึ่งที่ยังไม่ได้แสดงเพราะนั้นก็จะยิ่งใหญ่อลังการมีทั้งงานแสงสีเสียงแล้วก็โชว์ต้นเทียนรวมไปถึงการเยือนชุมชนคุ้มวัดต่างๆในการทำเทียนอย่างเช่นที่เราได้นำท่านผู้ชมมาชมในวันนี้ค่ะ ค่ะในวันนี้ก็ต้องขอขอบพระคุณนะคะท่านผู้ชมที่ติดตามรับชมไลฟ์สดผ่านทางเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานในวันนี้นะคะขอขอบพระคุณเพจโรงเรียนจิตอาสาพระราชทานขอบคุณท่านผู้ชมทุกๆท่านนะคะขอบคุณน้องเจ้าด้วยนะคะแล้วก็ขอบคุณทุกท่านที่ติดตามรายการนะคะรวมไปถึง ว่าที่พันตรีอดิศักดิ์น้อยสุวรรณท่านผู้ว่าราชการจังหวัดอุบลราชธานีผู้อำนวยการศูนย์อำนวยการจิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีที่อำนวยการในการจัดทำไลฟ์สดนะคะในแต่ละ
ำค่ะ
EP แล้วก็บาง EP ท่านก็จะสลับเป็นพิธีกรเองด้วยนะคะก็อยากจะให้
เป็นพิธีกรเองค่ะ
FC ทุกๆท่านได้ติดตามเป็นกำลังใจให้กับชาวจังหวัดอุบลราชธานีในการนำสาระสิ่งดีๆมาฝากกันนะคะสำหรับในวันนี้ดิฉันรองศาสตราจารย์พิชยาพรอยู่คล้ำจิตอาสา 904 หลักสูตรพื้นฐานภาค 2 รุ่นที่ 2/65
ค่ะดิฉันนางสาวนฤมลประสมทรัพย์จิตอาสาพระราชทานจังหวัดอุบลราชธานีค่ะ
ค่ะวันนี้เราต้องทิ้งท้ายไปด้วยภาพบรรยากาศของวัดมหาวนารามจังหวัดอุบลราชธานีแล้วเราจะพบกันใน EP หน้าสำหรับวันนี้สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ